สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะสวัสดี FC น้องหลาน้ำเด้อค่ะนะคะสวัสดี FC น้องหลาอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อเมื่อวานนี้พี่พลอยบ่ได้คุย เมื่อวานนี้พี่พลอยบ่ได้คุยเนาะเมื่อวานนี้พี่พลอยมีธุระพี่พลอยออกไปข้างนอกเมื่อวานนี้นะคะเลยก็เลยบ่ได้คุยเรื่องน้องหลาอุ๋งอิ๋งเนาะนะคะโอ้ยเมื่อคืนนี้เราตื่นเช้ามา พี่พลอยก็โอ้ยแลนเบิ่งไล่คลิปนะคะเบิ่งไล่คลิปมาเช้านี้ก็เบิ่งไล่คลิปว่า น้องหลาอุ๋งอิ๋งเป็นจังไดแน่ที่ไหนได้นะคะเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้คนหลายเนาะนะคะเมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่า สมุทรปราการได้ยินข่าวว่าร้านแตกว่าซั่นเดะนะคะโอ้ถ้าร้านแตกนี่บ่แม่นน้อยๆเลยนะขยายสังกะสีบ่เนาะเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้คิดว่าขยายสังกะสีเนาะนะคะร้านแตกเพิ่นว่าได้ยินข่าว นะคะว่าพี่พลอยก็ เบิ่งอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี้กลับมาดึกก็เลยบ่ได้เบิ่งสินะแต่ตอนเช้าก็ฟ้าวนะคะฟ้าวไล่คลิปเบิ่งนะคะว่าน้องหลาเป็นจังไดแต่ได้ยินข่าวว่าร้านแตกนั่นล่ะนะคะ แล้วก็ มื้อนี้นะคะ พบกับน้องหลาอุ๋งอิ๋งนะคะที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะคะตรงเนี้ยตรง ทางโลตัสนี่แหละทางนี้แหละนะคะตลาดกินซ่ารังสิตนะคะ วงหนึ่งวงสองประชันกัน <laughs> บ่แม่นประชันกันหรอกค่ะนะคะรู้สึกว่าวงหนึ่งจะแสดงก่อนเนาะนะคะวงหนึ่งจะแสดงก่อนนะคะเพราะว่าวงหนึ่งมื้ออื่นนี่รู้สึกว่าที่เล่นอยู่ไกลอยู่ มื้ออื่นนี่เล่นอยู่ไสเนาะนครสวรรค์หรือว่าอยู่ไสเนาะมื้ออื่นนี่สิเล่นอยู่ไกลอยู่แล้ววงหนึ่งต้องเล่นก่อนมื้อนี้นะคะแลงนี้นะคะว่าจะ น่าจะประมาณ ทุ่มหนึ่งนี่บ่เปิดการแสดงแล้วหรือเนาะพี่พลอยว่าเนาะ วงหนึ่งแสดงก่อน ให้บ่ต่ำกว่า ใกล้เลิกบ่ให้เลิกกันสินะมันก็ต้องมีจำกัดนั่นล่ะเนาะนะคะแล้วพอวงหนึ่งแล้วนะคะเราวงสองก็สิเล่นเนาะนะคะแล้วที่นี่พอวงหนึ่งแล้วก็ต้องเก็บเวทีเราก็ต้องไปนู่นน่ะว่านครสวรรค์ว่าซั่นเนาะนะคะประมาณนี้บ่ได้ประชันกันนะคะแต่ว่าสองวงนะคะ FC ก็อย่าฟ้าวไปไหนวงหนึ่งแล้วนะคะวงหนึ่งเลิกแล้วเนาะนะคะเราวงสองก็เล่นต่อ FC ก็บ่ได้ไปไส รู้สึกว่าบัตรก็จะประมาณ กลุ่มปิดนี่139แม่นบ่ค่ะนะคะแต่ว่าถ้าหน้างานบ่จักว่าเท่าใดนี่แหละนะคะสองวงนี่เนาะนะคะ นะคะสนุกสนานเด้อค่ะนะคะพี่พลอยว่า โอ้ไปทันบ่เนาะนะคะพี่พลอยทำคลิปอยู่นี่ก็บ่ายโมงแล้วเนาะบ่ายโมงแล้วพี่พลอยทำคลิป อยากไป <laughs> น้องเขาก็ยังบ่มาดอกนะคะถ้าไปก็บ่ได้เจอน้องเขาดอกนะคะไปก็ต้องไปกลางคืนจังซี่น่ะไปเบิ่งน้องเขาตอนแลงๆกลางคืนสิพี่พลอยก็ไปบ่ได้โอ้ยนะคะ บ่กล้าไปผู้เดียว ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องเขาอยู่บ้านนี่แหละนะคะ เบิ่งคลิปเบิ่งอีหยังไปเนาะนะคะ เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปไปเบิ่งน้องไปนะคะ พี่พลอยก็ นั่งทำคลิปไปนำเบิ่งน้องไปนำแบบทุกมื้อนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้เบิ่งน้องเลยนะคะ กลับมาก็ดึกนะคะ เพราะว่าไปกินข้าวกับครอบครัวเนาะนะคะ ขอบคุณกันแล้วกันเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะตะกี้พี่พลอยก็เข้าไปในช่องของแม่อาจารย์แม่เนาะนะคะ อาจารย์แม่เพิ่นก็เว้าดีดีเนาะนะคะเว้าดีดีเข้าข้างผู้ใดเว้าจังใดก็บ่อยากบ่เพิ่นก็บ่อยากให้เว้าเนาะเพิ่นก็บ่อยากให้เว้าว่าเขาบ่ดีหยังเนี่ยให้ปัดไปว่าโตมาเชียร์ลูกสาวเราเพิ่นก็เว้าคำนี้เนาะนะคะบ่อยากให้ทะเลาะกันหยังกัน แต่ว่า FC บางคนก็ได้เนาะโอ้ยนะคะก็มีการมาแขวะแด่หยังแด่ประมาณนี้เนาะจักว่าสิแขวะไปอิหยัง แบบว่าเขาบ่ชอบน้องหลานะคะ เขาบ่ชอบน้องหลาเขาก็สิแบบว่าบ่เว้าซะก็แล้วเนาะหาว่าลำเอียงแด่หยังแอบ่มีไผลำเอียงดอกค่ะ เขาก็เชียร์กันทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าพวกเราอะนะคะ พวกเรา FC พวกเราอะมาในนามของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะคะ พวกเรามาในนามของน้องอุ๋งอิ๋ง เรามาเชียร์น้องอุ๋งอิ๋ง เรามาเชียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะคะ ผู้ใดมาก็เชียร์กันหมดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าจิมาให้เขาดังคือยังน้องมันก็บ่แม่นค่ะนะคะFC ทุกคนนี่ เขามาเบิ่งสาวน้อยก็เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งมาได้ยังน้องอุ๋งอิ๋งมาได้ยังประมาณเนี้ยน้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดได้ยังเพิ่นสิถามกันจั่งซี้เด้เอาสังเกตพี่พลอยสังเกตเบิ่งเด้อ บอสโจเพิ่นยังเว้าเลยยังแม่กำลังเดินทางมากำลังเดินทางน้องกำลังเดินทางมาเบิ่งกันแล้วกันเนาะนะคะ เข้าใจอยู่นะคะ เขาก็มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะมาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งมาได้ยังว่าซั่นแหมพี่พลอยได้ยินกับหูมาเลยเด้บอสโจเพิ่นก็บอกว่ามาแม่กำลังมา หรือว่าจอดรถอยู่ก็ยังบ่ฮู้เนาะนะคะ เอาเบิ่งกันแล้วกันว่าเขาฮักน้องบ่ FC ฮักน้องบ่แม่นบ่ให้ FC เบิ่งเอาเด้อค่ะนะคะ เขาฮักน้องบ่แต่ว่าสำหรับพี่พลอยนะพี่พลอยว่า FC น่ะ ฮักน้องหลาทุกคนนะคะ ทุกคนที่ว่าเขามานะคะก็แบบว่า บางคนเขาก็บอกว่าเนาะเพิ่นน้องเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็อยากมาอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งอยากจะมาคุยมาหยังเพิ่นก็อยากจะให้ FC น่ะ เห็นใจแด่ประมาณนี้เนาะแต่ว่า FC เขาก็ทักทายค่ะนะว่าน่าฮักแด่หยังแด่เนาะน่าฮักน้องเขาก็น่าฮักดีว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะแต่ว่าใจเขาน่ะไปทางน้องน้องอุ๋งอิ๋งหลาย แต่ว่าก็บ่ต้องน้อยใจดอกเด้อค่ะนะคะจั่งใดเขาก็เชียร์คือเก่านั่นล่ะองค์กรเดียวกันเนาะนะคะ FC เขาก็เชียร์แต่ว่าเชียร์น้อยเชียร์หลายประมาณนี้เนาะ บางคนก็บอกว่าโอ๊ย ข่อยมาเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งข่อยบ่ฮักคนอื่น แต่ว่าสำหรับพี่พลอยนะพี่พลอยก็ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเขายืนหนึ่งอยู่แล้วแม่นบ่น้องอุ๋งอิ๋งจั่งใดเขาก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วเบิ่งพวงมาลัยเพิ่นอีหยังเพิ่นก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วฮู้อยู่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ยืนหนึ่งแต่ว่านักร้องทุกคน ทุกคนเขาก็อยากจะได้มาลัยอยากจะได้อีหยังกัน อยากจะได้พ่อๆแม่ๆเชียร์เนาะตัวก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าผู้ใดที่เฮ็ดพวงมาลัยได้ ผู้ใดที่มี FC จั่งซี้น่ะ มันก็ต้องเนาะ มันก็ต้องของไผของมันจั่งซี้น่ะ แต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งอะนะ อ้าวผู้ใดเนาะโทรเข้ามาอีกแล้วเนาะบัดนี้ ผู้ใดเนาะโทรเข้ามาพี่พลอยกำลังเฮ็ดคลิปกำลังสิแล้วเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่พลอยก็จะขอเฮ็ดคลิปอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะขออีกจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะนะคะ8 นาทีเดี๋ยวพี่พลอยสิโทรกลับเด้อผู้ใดเนาะโทรเข้ามาก็ได้ เวลาตกว่าเฮ็ดคลิปก็บ่โทรเด้อค่ะนะคะ เวลาเฮ็ดคลิปจังซี่โทรจังซี่เดี๋ยวแลงนี้นะคะ เป็นกำลังใจน้องหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะนะคะ สนามกินซ่ารังสิตนะคะ พี่พลอยก็สิเป็นกำลังใจเดี๋ยวก็เนี่ยตอนเนี้ยบ่จักว่าไผไลฟ์สดอยู่บ่เนี่ยเดี๋ยวพี่พลอยสิไปเช็คดูเนาะเดี๋ยวที่พี่พลอยสิไปเช็คดูว่าผู้ใดไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนาะเดี๋ยวพี่พลอยสิเข้าไปเช็คเบิ่ง ว่าไผไลฟ์สดอยู่ตอนนี้บ่เวทีตั้งหรือยังประมาณนี้นะคะ คนอาญะคือเก่าค่ะนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันศุกร์วันหยุดเนาะนะคะ วันพ่อเมื่อวานนี้เนาะนะคะ มันหยุดยาวเลยมื้อนี้คนอาจจะหลายพี่พลอยว่าเนาะนะคะ ตลาดกินต้ารังสิตนะคะมื้อนั้นเล่นที่ตลาดอาม่าเขาว่าตลาดอาม่าคลองเจ็ดนั่นน่ะ ก็อยู่ใกล้ๆทั้งบ้านพี่พลอยเนี่ยแหละว่าคนหลายหลายนะคะมื้อนี้คนหลายคือเก่าค่ะนะคะมื้อนี้ยิ่งหลายตลาดกินต้ารังสิตนี่นะคะ หลายแท้ๆนะคะเราวงหนึ่งวงสองประชันกันตันอีหยังที่เกิดขึ้นเนาะนะคะ เนี่ยบอโจเขาเข้าใจจังซี่ล่ะนะคะ เพราะว่าอยากให้มาใกล้ๆกันเมื่อวานนี่วงสองก็เล่นอยู่พัทยาเนาะสนามปลาเกลือเนาะแล้วที่นี่เพิ่นก็มานี่แหละเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยไปรับของก่อนเด้อค่ะ